เอาละค่ะ วันนี้เราจะตามติดม่อหรานกันไปในที่ที่เอ่อต้องบอกว่าอันตรายสุดๆเลยนะคะ
ครับ ตำหนักราชันผีทั้งสี่ แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว
ภารกิจของเขาก็คือตามหาอาจารย์ฉู่หวันหนิงใช่ไหมคะ ซึ่งสถานที่แบบนั้น อื้อหือเต็มไปด้วยวิญญาณร้าย ทหารผี บรรยากาศคงแบบกดดันน่าดูเลยนะ
ใช่ครับ เนื้อหาที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากบันทึกตรงส่วนนี้เลย คือมันทั้งลุ้น ทั้งบีบคั้นหัวใจจริง ๆ ครับ
แล้วภาพแรกที่ม่อหรานเห็นตอนลอบเข้าไปถึงหลังคาตำหนักนี้คืออะไรคะ
เป็นภาพที่เอ่อค่อนข้างหดหู่ครับ เขาเห็นพวกวิญญาณหญิงที่เรียกว่าเครื่องบรรณาการนะครับกำลังถูกทหารผีทารุณแบบโหดเหี้ยมมาก
เครื่องบรรณาการก็คือวิญญาณที่ถูกจับมาเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ ถูกจับมาเพื่อปลนเปลือพวกผีชั้นสูง เสียงกรีดร้องนี่คง คงบาดใจม่อหรานน่าดู
แล้วท่ามกลางความวุ่นวายนั้นเขาก็เจอคนรู้จัก
ใช่ครับสายตาเหลือบไปเห็นรงจิ๋วคนที่เคยมีเรื่องราวในอดีต แต่ดูเหมือนรงจิ๋วจะเลือกทางรอดด้วยการเอ่อยอมจำนนไปแล้ว
ต่างจากวิญญาณอื่นที่อาจจะสู้
มีครับ มีวิญญาณหญิงนางหนึ่งที่ฮึดสู้ แต่สุดท้ายก็สู้ไม่ได้ วิญญาณแตกสลายไปต่อหน้าเลย เป็นภาพที่ย้ำเลยว่าที่นี่มันโหดร้ายจริง ๆ
พอเจอหลงจิ๋วแล้วม่อรานทำไงต่อคะ เข้าไปคุยเลย
พอได้จังหวะก็เข้าไปเผชิญหน้าเลยครับ ถามตรงๆเลย อาจารย์ข้าอยู่ที่ไหน
แล้วหลงจิ๋วว่าไงคะ ยอมบอกง่ายๆหรือเปล่า
โอ้ ไม่เลยครับ กลายเป็นว่าเจอความขมขื่นพรั่งพรูออกมาแทน หลงจิ๋วโทษม่อรานว่าเป็นต้นเหตุให้ชีวิตตัวเองต้องพังต้องมาตายแบบนี้
โทษม่อรานเหรอคะ เพราะอะไร
หลงจิ๋วเล่าว่าตัวเองถูกหลอกใช้ ถูกสังเวย เพราะในตัวดันมีพลังปราณของม่อรานหลงเหลืออยู่ เลยกลายเป็นเหมือนเป็นเหยื่อชั้นดีนะครับ
โห ฟังดูน่าสงสารเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายเขาก็บอกใช่ไหมคะว่าชูวันหนิงอยู่ไหน
ครับ แม้จะแค้นมากๆ แต่สุดท้ายก็ก็ยอมบอกใบ้ถึงที่ซ่อน อาจจะเพราะความรู้สึกซับซ้อนบางอย่าง หรือไม่ก็อยากให้ม่อรานไปเจอชะตากรรมร้ายๆเหมือนกันก็ได้ใครจะรู้
ได้เบาะแสปุ๊บม่อรานก็ลุยต่อเลยสิคะ
ทันทีเลยครับ จัดการทหารยาม เอาชุดเกราะมาใส่ ปลอมตัวมุ่งไปเรือนตะวันออกเลย ที่คุมขังพวกเครื่องบรรณาการชุดใหม่
ตอนไปถึงหน้าประตูเรือนคงลุ้นน่าดูนะคะ ต้องเจอทหารยามอีก
ใช่ครับ แต่ก็เอาตัวรอดไปได้ด้วยการอ้างชื่อเอ่อชูสวิน เป็นชื่อปลอม
แล้วก็เข้าไปเจอเจออาจารย์
ครับ แล้ววินาทีนั้นก็มาถึง ในห้องขังเล็กๆ มืดๆ มีพรมหนังสัตว์สีขาวปูอยู่ บนนั้นร่างของชูหวานหนิงนอนหลับอยู่ครับ
ในชุดสีแดง
ชุดผ้าสีแดงสดเลยครับ แดงแบบ แดงเหมือนเลือด แดงเหมือนชุดแต่งงานอ่ะ
พออาจารย์ตื่นขึ้นมาเห็นม่อหรานท่านรู้สึกยังไงคะ
พออาจารย์ลืมตาเห็นหน้าม่อหรานเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ความรู้สึกแรกที่ปะทุออกมาคือ ความโกรธเลย โกรธแบบ นึกว่าศิษย์คนนี้โง่ถึงขนาดตายตามลงมาจริง ๆ หรือไง
แต่แววตาโกรธนั่นคงซ่อนอย่างอื่นไว้ด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ใต้ความเกรี้ยวกราดนั้น มันมีความปวดร้าวซ่อนอยู่ลึกๆ
ม่อหรานต้องรีบพิสูจน์ตัวเองสิคะว่ายังไม่ตาย
ใช่ครับ รีบคว้ามืออาจารย์มาจับชีพจรเลย อาจารย์ข้ายังไม่ตาย กลับไปกับข้านะ ชูหวันหนิงดู เอ่อ สับสนไปแป๊บหนึ่ง
แต่สถานการณ์มันคับขันมาก
เสียงทหารผีมาแล้วครับ หลงจิ่มคงไปเบ้ากาว แจ้งข่าวเรียบร้อย
อ้าวแย่ละสิ
ชูวันหนิงตัดสินใจเร็วมากครับ ไป
ต้องหนีกันแล้ว แต่ชวนหนิงตอนนั้นไม่มีพลังบำเพ็ญแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สูญเสียพลังไปหมดสิ้นแล้ว คือเปราะบางมาก หนีก็ลำบาก
หนีไปทางไหนคะ เราก็เจอ
หนีไป เหมือนจะรอด แต่กลายเป็นว่าไปเจอตัวจริงเข้าจนได้ครับ ราชันผีตนที่สี่ มาบนเสลี่ยงเลย น่าเกรงขามมาก
แล้วราชันผีก็เปิดเผยความจริงเรื่องชุด
ใช่ครับ บอกว่าชุดที่เจ้าใส่น่ะ คืออาภรณ์วิวาแห่งยมโลก มันจะผูกมัดวิญญาณเจ้าไว้ที่นี่ตลอดไป
โห เหมือนจะหมดหวังเลยนะคะเนี่ย แล้วจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
สถานการณ์เหมือนจะจนตรอก แต่อยู่ๆม่อรานก็เหมือนปิ๊งไอเดียขึ้นมา
ไอเดียอะไรคะ
เขาก้าวออกไปเผชิญหน้าเลยครับ แล้วอ้างเรื่องการแต่งงานที่เมืองผีเสื้อหลากสีจำได้ไหมครับ
อ๋อ ที่เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนั่นเหรอคะ
ใช่ครับ เขาเอาเรื่องนั้นมาท้าทายอำนาจอาภรณ์เลย บอกว่าถ้าข้ากับอาจารย์เคยแต่งงานกันแล้วจริง อาภรณ์นี้ก็ต้องไม่มีผลสิ ถ้าเราเดินผ่านม่านพลังนั่นไปได้ ท่านต้องปล่อยเรา
บ้าบิ่นมาก เดิมพันสุดๆเลยนะนั่น
เดิมพันด้วยชีวิตเลยครับ ทั้งสองคนจับมือกัน ก้าวไปที่ประตูทางออกที่มีม่านพลังสีม่วงกั้นอยู่
วินาทีนั้นคงแบบหัวใจจะวายนะคะ
ม่อหรันจับมืออาจารย์แน่นเลย เตรียมพร้อมรับทุกอย่าง จังหวะสุดท้ายคือดึงร่างอาจารย์เข้ามากอดไว้ แล้วก็
แล้วม่านพลังก็
สลายไปเลยครับ หายวับไปเลย
ฮะ จริงเหรอคะ ทำไมล่ะ
ราชันผีหัวเราะลั่นเลยครับ ชอบใจบอกว่า นึกไม่ถึงว่าเป็นผัวเมียกันจริง งั้นอาภรณ์วิวาก็ใช้ไม่ได้ผลกับคนที่แต่งกันแล้ว ไปซะซะ ถือว่าให้ความบันเทิงแก่ข้า
อ๋อ รอดแล้ว เหมือนจะจบดีนะคะ
เหมือนจะครับ เหมือนจะ
อ้าว มีอะไรอีกเหรอคะ กำลังจะพ้นประตูยมโลกอยู่แล้วนี่นา
ใช่ครับ กำลังจะก้าวออกไป แสงจันทร์สาดลงมาพอดี ตอนนั้นแหละครับ ที่ราชันผีชะงักไป
จะงักทำไมคะ
สายตาเขามองไปที่พื้น ตรงที่เงาของม่อหรานทอดอยู่
เงา เอ๊ะ วิญญาณไม่มีเงา
ถูกต้องครับ ความจริงที่น่ากลัวที่สุดถูกเปิดเผย ราชันผีตวาดลั่น เจ้าเป็นคนเป็น
ตายละ บรรยากาศที่เพิ่งคลายลงเมื่อกี้นี้กลับมาตึงเปรี้ยเลยสิคะ
ตึงสุดๆเลยครับ การช่วยฉู่ว่านหนิงเหมือนจะสำเร็จไปขั้นหนึ่ง แต่การที่ความลับเรื่องม่อหรานเป็นคนเป็นแตกกลางยมละโลกแบบนี้ มันคือหายนะระลอกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมมากๆ
น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ มันทิ้งคำถามไว้เลยนะคะว่า พอความลับแตกแบบนี้ ชะตากรรมของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไป
นั่นสิครับ การที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่ที่ดูเหมือนไม่มีทางออกเลยเนี่ย มันมีความหมายที่แท้จริงว่าอะไรกันแน่ ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ